สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับวิชา STEM นะคะ ในสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องประโยชน์ของสัตว์ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะจงเรียนเรื่องสัตว์เลี้ยงกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนกันเลย ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็เรียนเรื่องประโยชน์ของสัตว์ไปแล้วนะคะ ก็จะมีสัตว์อยู่ประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือสัตว์ที่ถูกเลี้ยงโดยมนุษย์ของเรานะคะ ก็คือเราจะต้องนำมาอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ อยู่กับเรานะคะ หรือเราจัดสรรที่อยู่ของมันให้นะคะ แล้วเราก็ต้องมาจัดสรรเรื่องอาหารนะคะ ดูแลแล้วก็คุ้มครองมันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในการผสมพันธุ์ หรือเราสามารถเพาะพันธุ์ได้ตามต้องการนะคะ และสัตว์เลี้ยงนะคะก็จะสร้างความผูกพันนะคะ ระหว่างเราด้วยนะคะ เราถึงเรียกว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่จริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่เป็นสัตว์ที่ อยู่กับเราตลอดเวลา ก็จะมีสัตว์เลี้ยงอีกหลายประเภทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ นักเรียน ประเภทของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงตามการใช้งานนะ มีอยู่3ประเภทนะคะ 1ก็คือเราจะเลี้ยงสัตว์เพื่อการใช้แรงงาน ใช้แรงงานอย่างเช่นเราเลี้ยงวัว เลี้ยงม้า เลี้ยงช้างไว้นะคะ เพื่อใช้แรงงานใช่ไหม นะคะ 2นะคะ ก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยเพื่อเป็นอาหารนะ อย่างเช่นเราเลี้ยงไก่เพื่อเป็นอาหารนะ เพื่อได้ไข่แล้วก็ได้เนื้อไก่ใช่ไหม หรือเลี้ยงแกะ ไว้กินเนื้อนะคะ เลี้ยงวัวอย่างนี้นะคะ ก็คือเลี้ยงปลานะคะ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน แต่ มีประโยชน์ต่างกัน ก็จะมีการใช้แรงงานเป็นอาหารนะคะ แล้วก็อย่างที่3นะคะ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนั่นเองนะ อย่างเช่นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านเราเป็นเพื่อนเรา อย่างเช่น แมว สุนัข กระต่ายต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเภทของสัตว์เลี้ยงนะ มีทั้งหมด3ประเภทก็คือมีการใช้แรงงานเป็นอาหารแล้วก็สร้างความเพลิดเพลินค่ะ เรามาดูข้อนี้กันบ้างนะคะ ก็คือการคัดเลือกพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงนะคะ เราต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ เวลาที่เราจะเลี้ยงสัตว์อะไรสักชนิดหนึ่งนะ เราก็จะต้องดูเกณฑ์มันด้วยนะว่า มันเหมาะสมที่เราจะเลี้ยงไหมนะคะ เกณฑ์ก็จะมีอยู่3อย่างนะคะ ก็คือ1นะคะ ดูที่สุขภาพนะคะ ก็คือดูว่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไหม เป็นโรคหรือเปล่า พิการหรือไม่นะคะ เราก็สำรวจตั้งแต่ก่อนที่เราจะซื้อมาเลี้ยงเนาะ ต่อไปข้อ2นะคะ ก็ดูที่รูปร่างลักษณะนะคะ ว่ามีลักษณะที่ดีไหมเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เราจะนำไปเลี้ยงไหมก็คือในสมมุติว่าถ้าเราซื้อสุนัขมา1ตัวเนี่ยเราไม่มีบริเวณให้เขาไปวิ่งเล่นเลยอย่างเงี้ยนะคะเราก็ดูว่ามันจะไม่เหมาะสมนะคะเราก็อาจจะเลี้ยงเป็นสัตว์ที่อาจจะอยู่ในกรงอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ข้อ3เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายหรือไม่ดุร้ายนะคะถ้าเราจะซื้อเป็นสัตว์เป็นเพื่อนใช่ไหม เป็นเพื่อนเล่นเราก็ควรจะเลือกพันธุ์ที่มันไม่ดุร้ายนะคะเป็นเพื่อนเล่นได้ใช่ไหม นะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถทุกคนเนี่ยนิยมเลี้ยงกันเราจะได้รู้ ถ้ามีคนเลี้ยงจำนวนมากใช่ไหมเราก็จะมีวิธีการเลี้ยงบอกใช่ไหมเราก็จะดูเอ้ยถ้าเกิดเป็นอะไรเราก็สามารถสอบถามคนอื่นได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการคัดเลือกพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงนะคะเด็กๆ เมื่อเราคัดเลือกพันธุ์สัตว์เลี้ยงเรียบร้อยนะว่าเราจะเลี้ยงอะไรแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะมาดูการจัดที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะ เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันนะเป็นไปตามลักษณะของขนาดตัวของเขานะคะ หรือ การความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยว่าต้องการที่อะไรยังไงนะคะ เรามาดูนะคะบริเวณ ที่อยู่อาศัยของสัตว์มีอะไรกันบ้างนะคะหนึ่งก็คือบริเวณคอกนั่นเองนะคอกเนี่ยเขาก็จะมี ไม้กั้นนะ เป็นบริเวณ กว้างๆนะคะ นะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงที่มีขนาดใหญ่นะ อย่างเช่นม้าวัวควายนะคะอาจจะมีหลังคาหรือไม่มีหลังคาก็ได้นะเพื่อไม่ให้มันออกไปนอกบริเวณนะคะ อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยนะคะเราก็ควรจะทำคอกวัวไว้เวลาเราอยากให้มันออกไปข้างนอกเราก็เปิดคอกได้นะคะแล้วก็ เวลาที่จะนอนก็ให้กลับมาอยู่ในคอกเนี่ยคอกนะคะจะมีหลังคาหรือไม่มีหลังคาก็ได้นะต่อไปนะคะ2นะคะเล้า นักเรียนอาจจะไม่รู้จักใช่ไหมเล้านะคะเล้ามันก็คล้ายๆคอกนะคะ เขาบอกว่าเล้านะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีขนาดเล็ก ถ้าเป็นคอกเนี่ยคือสัตว์ใหญ่นะเล้าเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ขนาดเล็กอย่างเช่นหมูไก่เป็ดนะคะ โดยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมีหลังคาด้วยนะ กันแดดกันฝนอย่างเช่นเล้าไก่นะคะ เล้าไก่เล้าเป็ดอะไรอย่างนี้นะ ต่อไป3เป็นกรง กรงเนี่ยก็เคยเห็นนะกรงเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เขาก็ต้องปิดหมดให้มิดชิดใช่ไหม นะคะเป็นกรงนะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะที่ดูเอาไว้เพื่อดูเพื่อความเพลิดเพลินอย่างเช่นนก กระต่ายอะไรอย่างนี้นะ อาจจะเป็นกรงใหญ่หรือกรงเล็กนะคะ แล้วแต่นะคะต่อไป4นะคะตู้กระจก ตู้กระจกเนี่ยจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยส่วนมากนิยมก็คือสัตว์น้ำนะที่เราจะเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ อย่างเช่นปลาสวยงามต่างๆ หรือจะเป็น พวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ได้นะ เราก็สามารถเลี้ยงไว้ในตู้กระจกก็ได้นะคะ อันนี้คือการจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงนะ ก็จะมีอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะ มีอยู่4สถานที่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการป้องกันและดูแลรักษาโรคของสัตว์เลี้ยง เวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็อาจจะเกิด การเกิดโรคขึ้นมานะคะ หรือเกิด อุบัติเหตุกับสัตว์ได้นะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องตรวจสอบดูแลนะคะ ว่าเขาจะเกิดโรคไหมนะคะ เราค่อยหมั่นดูเขาบ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อนะคะ 1 ก็คือ ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าที่อยู่อาศัยเขาเนี่ยถ้าเกิดมันไม่สะอาดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเป็นโรคได้นะคะ 2นะคะทำความสะอาดอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงของเรานะคะเป็นประจำนะคะ อย่างเช่นเราเลี้ยงสุนัขนะคะ เราก็ควรจะอาบน้ำให้สุนัขด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันมีเชื้อโรคนะคะในตัว 3นะคะก็คือให้อาหารและให้น้ำที่สะอาดแก่สัตว์นะคะ ให้อาหารและน้ำที่สะอาดนะไม่ใช่ เวลาที่เราเลี้ยงเนี่ยเราเอาอาหารวางไว้กับพื้นอะไรอย่างนี้นะ เราก็อาจจะมี จานอาหารนะคะหรือ จานน้ำนะคะให้สัตว์นะคะแล้วก็หมั่นทำความสะอาดด้วยนะคะ ข้อ4นะคะก็คือให้อาหารตรงตามเวลานะคะและมีปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของสัตว์ ให้อาหารให้ตรงเวลานะเพราะว่าบางทีเนี่ยสัตว์ เขาเคยกินในเวลานี้นะเขาก็จะหิวนะคะเหมือนเราใช่ไหมเรากินเช้ากลางวันเย็น แต่สัตว์อาจจะกินแค่วันละ1มื้ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปริมาณนะคะก็ควรให้เพียงพอ ต่อความต้องการของสัตว์ไม่ใช่วันนี้ให้จำนวนมากเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้ อาหารของเราเนี่ยเน่าเสียได้นะคะหรือให้น้อยเกินไปสัตว์ของเราก็จะหิวได้นะคะ แล้วก็ข้อ5นะคะแยกสัตว์ที่เป็นโรคออกจากสัตว์ตัวอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่า มันเกิดเป็นโรคขึ้นมานะเราก็ต้องแยกออกมาก่อนนะเพราะว่าโรคเนี่ยมันก็สามารถติดต่อกันได้นะคะเด็กๆนะคะพอเราแยกออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะนำสัตว์ที่เป็นโรคเนี่ยไปพบแพทย์นะคะรักษาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็แยกก่อนนะแล้วเราค่อยนำมาเลี้ยงรวมได้นะคะในกรณีที่เรามีสัตว์หลายๆตัวอยู่ด้วยกันนะคะเด็กๆข้อ6นะคะก็คือนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนนะคะป้องกันโรคตามเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ การฉีดวัคซีนก็คือเขาก็จะป้องกันโรคอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นถ้าช่วงนี้มีโรคระบาดอะไรเราก็อาจจะ ไปฉีดวัคซีนเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็คือการป้องกันและดูแลรักษาโรคของสัตว์นะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ 1 ก็คือทำความสะอาดที่อยู่ 2 อาบน้ำให้สัตว์ด้วยนะคะ 3 ให้อาหารและน้ำที่สะอาด 4 ให้อาหารตรงตามเวลา 5 นะคะ ถ้าเกิดสัตว์เป็นโรค เราก็ควรแยกแล้วก็ไปพบแพทย์นะคะ 6 ก็คือนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนให้ครบตรงตามเวลานะคะ
Animal Speak
Animal Speak อ่ะน้องเมฆ ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคืออะไรครับ
อาหารของสัตว์ครับ
อาหารของสัตว์ใช่ไหมครับแล้วน้องเมฆรู้ไหมว่าสัตว์แต่ละชนิด กินอะไรบ้างหรือว่าอาหารแต่ละชนิดเหมาะกับสัตว์ชนิดไหนเราเชิญลุงดำเข้ามาหาเราดีกว่าดีไหม ลุงดำครับเชิญครับ สวัสดีครับลุงดำ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเนี่ย น้องเมฆครับ
ครับ
จะเป็นคนที่จะไปให้อาหารสัตว์
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงดำมันเป็นกรรมการ
ครับ
นะครับดูว่าน้องเมฆทำถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
เมฆเอาอะไรก่อน เอานี่ก่อนไหมเอานี่ก่อนไหมเอานี่ก่อนไหม
ฮะ <laughs> นี่ก่อน
ไปน้องเมฆคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ
แพะ
แพะกินเหรอ เฮ้ยกินด้วย กินด้วย แพะที่นี่กินอะไรบ้างครับลุงดำ
กินตอนมากจะเป็นกินหญ้าขนครับ
กินหญ้าขนเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้กินเสริมบ้าง
ครับใช่ครับ ครับ
เล็กน้อยนะครับ
ครับ
คือ แพะเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์สี่กระเพาะนะครับคือคนเราเนี่ยมีกระเพาะเดียวแต่พวกนี้เนี่ยกระเพาะมันแบ่งเป็น4ห้องอาหารมันจะเข้ามาห้องแรก
ครับ
ไปห้องที่2 มาห้องที่3
ครับ ครับ
ไปห้องที่4แล้วก็ออกลำไส้
ครับ ครับ
ในกระเพาะแต่ละกระเพาะเนี่ยหน้าที่มันมีความพิเศษมากมันมีความแตกต่างกันในการหมักย่อยสารอาหารแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นอาหารที่ไม่ค่อยดีเนี่ยกินเข้าไป มันมีสี่กระเพาะใช่ไหมสี่กระเพาะมันก็หมักแล้วก็จะได้พลังงานออกมาแตกต่างกัน
ครับ ครับ
เราแม่มีกี่กระเพาะครับ
กระเพาะเดียวครับ
กระเพาะไหนครับ
กระเพาะนี่ครับ
กระเพาะว่าอ้วนไม่ใช่ไป มา ต่อ เอาข้าวเปลือกดีกว่าข้าวเปลือกให้ใครกิน
ห่าน
ห่านกินข้าวเปลือก อันนี้ให้ห่านหรือว่าไล่ห่านแม่ ปกติแล้วข้าวเปลือกนี่ลุงให้ใครกินบ้างครับ
ห่านเป็ด
เป็ดงั้นถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพียงแต่ว่าเราต้องวางทิ้งไว้ให้เขามากินเองใช่ไหมฮะหยวกกล้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ใครกินดีครับหยวกกล้วยหยวกกล้วยใครดีหยวกกล้วยใครเป็ด
เป็ด
อ่าเอาไปหาเป็ดเลยลูก
ไปเป็ด หาเป็ดหาเป็ด เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้โรยโรยโรย
โรยเลยลูก
โรยเลยโรยเลย
วางไว้เลยลูก นานแล้ว
กินมากินมาดูสิเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามานี่เนี่ยลองมาดูมานี่ กินแล้ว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 
แล้วลูกมันจะเป็นอาหารของเขาเลยลูก
โอ้โหคราวนี้ผักบุ้งผักบุ้งให้ใครกินดี
หาดีลูก
หมู
หมู
อ้าวหมูไป
หมูไปหมูหมูดูซิว่า
เก่งมาก
หมูจะกินหรือเปล่า ใส่เข้าไป โอ้โห โหกินกันมันเลยอ่ะไอ้ทีนี้อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวไม่อิ่มมีหลายตัว โอเค ไปเป็นไงลุงดำ
ถูกต้องครับจะเป็นอาหารหลักของเขาเลยนี่หมูถูกต้องครับเก่งมาก
ถู กต้องไหมครับลุง มา
สัตว์ที่กินหญ้ากินผักอาหารเม็ดเนี่ย มันกินได้ไหมครับ
หมายถึงว่าสัตว์ที่กินหญ้ากับกินผักกินอาหารเม็ดได้ไหมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
จริงๆก็สามารถกินได้ครับเพราะว่าหญ้ากับผักเนี่ยบางครั้งเนี่ยสารอาหารเนี่ยมันไม่เข้มข้นเท่าอาหารเม็ดอาหารเม็ดอีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าอาหารข้น ซึ่งตรงนี้พลังงานมันจะสูงสารอาหารจะเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาเรากินผักกินหญ้าเราก็ต้องเสริมอาหารเม็ดบ้างนะครับ ก็เขาจะได้มีพลังงานที่เยอะเพียงพอแล้วก็สารอาหารที่ครบถ้วนครับน้องเมฆน้องเมฆครับ เราเหลือกระต่ายที่ยังไม่กินใช่ไหมครับ น้องเมฆลองเลือกอาหารหนึ่งอย่างให้กระต่ายกินสิครับว่า ให้อะไรดีกับกระต่าย อันนี้นะอันนี้อะไร นี่เขาเรียกว่าอะไร
หญ้า
หญ้าโอเคไป
ขน
ดูซิว่ากระต่ายจะกินหรือเปล่า โยนมาโยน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 เลย นี่กินแล้ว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  นี่ไงอาหารที่กระต่ายกินนะฮะเมฆดูในกรงมีอะไรบ้างนี่อะไร
ผักบุ้ง
นี่อะไร
ผักกาดขาวแล้วก็อาหารเม็ด
นู่นอะไร
ใช่
คือจริงๆกระต่ายกินได้ค่อนข้างหลากหลายมากเลยแต่ว่าหลักๆเนี่ยครับน้องเมฆกระต่ายเนี่ยควรจะต้องกินพวกหญ้าเป็นหลักหรือว่าฟางเป็นหลัก
ใช่ใช่ครับ
เขาบอกว่ากระต่ายเนี่ย 70% กินหญ้า 20% กินอาหารเม็ด 10% กินผักผลไม้น้องๆเห็นหรือยังครับว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะกินอาหารไม่เหมือนกันคราวนี้เวลาเราไปเที่ยวสวนสัตว์หรือว่าน้องเมฆพาเพื่อนไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับการที่เราจะเอาอาหารแต่ละชนิดโยนให้สัตว์แต่ละชนิดกินเนี่ยต้องเลือกก่อนนะครับว่าสัตว์ชนิดนั้นกินได้หรือเปล่าหรือสอบถามผู้ดูแลสวนสัตว์ก่อนนะครับก่อนที่จะให้อาหารพวกนี้นะครับแล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณลุงดำมากนะครับที่พาน้องเมฆเนี่ยไปที่หน้ากรงสัตว์ต่างๆแล้วก็แนะนำเรื่องอาหารให้น้องเมฆนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณลุงดำมากครับ
ครับ
และวันนี้ครับเวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้วสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak
หลังจากเราไปดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่สัตว์ ได้กินไปแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปนะคะว่าการเลี้ยงถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ ก็คือการที่เราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ ให้ความรักดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยของเขานะคะ ให้อาหาร นะคะ กับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ แล้วก็ป้องกันดูแลรักษาโรคของเขาด้วยนะคะ เพื่อที่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะก็จะมีภาระงานนะคะ ไม่ยากนะคะ ในสัปดาห์ที่ 13 เรานะคะ ก็จะมีให้นักเรียนนะคะ วาดภาพสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนอยากเลี้ยงนะไม่จำเป็นที่เราต้องมีใช่ไหมเราอาจจะอยากเลี้ยงอะไรก็ได้นะ มา1ชนิดหรือถ้านักเรียนวาดไม่ได้นักเรียนสามารถหาภาพมาได้นะ จากหนังสือต่างๆ หรือ รูปภาพปริ้นออกมาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ นะคะ แล้วก็นำมาแปะก็ได้นะคะ แล้วก็บอกชื่อสัตว์นะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของเขานะ แล้วก็อาหารของเขาด้วยนะคะ ก็จะมีชื่อสัตว์ที่อยู่อาศัยของเขา แล้วก็อาหารที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ใช่แบบคราวที่แล้วนะคะ ที่แล้วเราใส่ เป็นสัตว์บกสัตว์น้ำใช่ไหมแล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่นี้เราจะให้เจาะจงลงไปเลยนะคะ ว่า เขาจะอาศัยอยู่ที่แบบใดอย่างเช่นกรงคอก นะคะ หรือเล้าอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะ คุณครูก็จะ นำรูปภาพมาแปะก็คืออันนี้ก็คือตัวอะไรเอ่ย เป็นนกนะ นกซันคอนัวนะคะ เป็นนกแก้วชนิดหนึ่ง ที่พูดได้นะคะ แล้วก็ แหล่งที่อยู่ของนกนะคะ นกซันคอนัวเนี่ย คุณครูก็จะให้อยู่ในกรงนะคะ เพราะว่านกมันสามารถบินออกไปข้างนอกได้ใช่ไหม เราไม่อยากให้นกเนี่ยบินออกไปข้างนอกนะคะ เราก็สามารถเลี้ยงไว้ในกรง แต่เราควรจะทำกรงให้ใหญ่นิดนึงนะ ถ้าเราเลี้ยงหลายตัวใช่ไหม นะคะ เหมือนนักเรียนเคยไปสวนสัตว์ไหม เขาก็จะมีกรงแบบใหญ่มากเท่าบ้านเลย แล้วก็นกก็จะบินได้อยู่ในนั้นนะ แล้วก็อาหารของนกซันคอนัวนะคะ ก็จะมีการกินผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ มีเมล็ด ธัญพืชนะคะ แล้วก็ผักใบเขียวนะคะ อันนี้คุณครู search มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถ search จากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะว่านักเรียนเนี่ยอยากเลี้ยงสัตว์อะไร หนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของเขาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็อาหารของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ไม่ได้ปริ้นใบงาน นักเรียนสามารถทำลงในสมุด STEM ได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนคนใดปริ้นได้ก็สามารถปริ้นแล้วก็มาทำแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนส่งมาทางไลน์ให้ครูนะคะ วันนี้ก็ขอจบวิชา STEM ในสัปดาห์ที่ 13 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ